แล้วก็ มานี่นะครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามสายๆครับ วันนี้ก็ ไปทำธุระเสียเงินเสียทองนะครับผม ก็เสร็จแล้ว ก็เข้ามา ช่วยกัน สร้าง ห้องพักให้เหลานะครับ สร้างห้องพักให้เหลา ก็ มาดูจานชูเขาต่อข้างหน้าโอ้ สวยงามครับ สวยงามเลย ฝีมือไม่ใช่ธรรมดาครับ ฝีมือ จานชูครับ จานชูเหลาน้อย สร้างที่พักเอง สร้างที่พักเอง ก็ใส่ข้าง พอดีอ่ะ พอดีเหล็กพอดีเลย ไม่ขาดไม่เกินนะครับ ไม่ต้องวัดกะเอาเลยใช่ไหม ฮะ <laughs> อ๋อบริษัทนี้เขาไม่วัดบ่ <laughs> เขาใช้ระบบสายตาบ่ <laughs> เขาใช้ระบบสายตาครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะจันชู
ฮะ
แค่ 6,000 เอง
อะไร
6,000
แพง
เย้แพงอะไร 6,000 ฮะ
น้อยกินเหล้าได้ตั้งเยอะ
โอ้ย <laughs> กินอย่างอื่นไม่ได้บ่
ไว้กินเหล้าแล้วเนาะ
ทำไมไม่ตัดไฟเบอร์ นี่โอ้เนี่ยทำไมไม่ตัดเนี่ยลูกหมูเนี่ย
อ้าวเรื่องผมเนี่ย
อ้าว
<laughs>
ทำกันสองพอยไว้เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
มายังไม่ได้จับเลยจับ
เอาก็เห็นมาสายนิดนึงก็เนาะก็บอกว่าไปทำธุระ
เขาก็รู้แล้ว
โอ้ มาพูดเล่นแค่นี้ก็ไล่แล้ว ก้าวร้าวจริงๆเลยคนเรา
ก็ไม่รู้บริษัทนี้ว่า บริษัทนี้มันเป็นไง
<laughs> บริษัทนี้อ้าปากพูดอะไรไม่ได้หรอก นี่ถ้าทำแบบนี้แข็งเลยไหม แข็งโป๊กเลย
แล้วตรง
ฮะ
กลางก็แข็ง
ต้องก็แข็งนะครับ
ต้องดามหน้าดามหลัง
ฮะ
ดามข้างหลังดามข้างหน้า
ตามอะไรอีก
รู้ไหม ถ้างั้นอ่อนนะ
อ๋อเหล็กมันนั่นใช่ไหม เหล็กมันยัน
ยันกันไง
เออ
ยันฝั่งนู้นข้างใน
แล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน
ยันกัน
หนึ่งสอง หนึ่งสองอันนี้ก็ยันกันโอ้ช่วยกัน ทำไปทำงานความคิดเริ่มออก
ไม่มันพัฒนาไปเรื่อย
พัฒนาไปเรื่อยใช่ไหม
เราไม่ได้ทำจุดนี้ตลอดนะ
<laughs>
ทำได้ขนาดนี้สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว
ตาเอ้ย
โอ้
เอาอะไรกับผม
เนี่ย
ผมมาขับไม่โค
เอ้ พูดนี่ต้องการอะไรหรือเปล่านี่
ต้องการชนะ
<laughs> โอ้
กี่โมงแล้วเนี่ย
นะครับ
กี่โมง
ไม่รู้เดี๋ยวผม ไปก็ไปคุยอยู่กับเขาคุยตอระองตอระอคุยเขาบอกให้ผมถอดพงถอดไฟว่าโอ้ยต้องถอดมาดอกเอางี้แหละถอดบังโคลนให้เสมอ
ถอดทำไม
มันก็เลยว่านี่ถ่ายไปก็แค่ต่อภาษีเอง
ถอดไปก็เหนื่อยเรา
นั่นแหละ ไม่ใช่ไปโอนเมื่อไหร่
นะ
ไม่ใช่ไปโอนก็เลยแค่ถ่ายรูปต่อภาษีก็ถ่ายไปงั้นแหละ แต่ถ้าไปโอนนะต้องถอด
อืม เออ
วันนี้ผมมาสายครับพากันก้าวร้าวใส่ผมทั้งลูกพี่ลูกน้องเลย เขาใส่งานบ่
เอายกนะ
หรือเหลาใส่เหลาตัดผิดมั้ง อ่านว่าแล้วว่าเหลาตัดผิด อ่าน โอ้
โอ้สุดยอดเลย ตัดให้มีตลอด
<laughs>
ตัดเองไป
โอ้ขึ้นลงขึ้นลงไม่ใช่ธรรมดาเด้ขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
มีแอดเขาต้องทำการทดสอบฝีมือกัน
วันนี้เขายังไม่ได้ช่วยเชื่อมเลยใช่ไหมวันนี้เราอ่ะ
อย่า
ยัง เอาเลย ว้า
ไป
ไอเราจะถามเขาเดี๋ยวก็ ให้เรามาทำเองเนี่ย เลยไม่ถามดีกว่า
อยากทำเองไหม อยากหรือเปล่า
<laughs> ฮะ
อยากทำเองไหม
อยากทำเองเรากลัวอยากทำเองนี่แหละเราเลยไม่ถามดีกว่า ปล่อยให้งงอยู่นี่แหละ ใช้ระบบสายตาหรือแบบไหน
ไหน
เนี่ย
ไม่เชือกอันนั้นแล้ว
ฮะ
ปลดเชือกออกแล้ว
หลุดเชือกออกแล้ว
ตัดออกเมื่อกี้
อ๋อ คิดว่าใช้ระบบสายตา
โอ้ยสายตาเพี้ยนมาแล้ว
ไม่ใช่ธรรมดาเลยจานชูเนี่ย
กูไม่ต้องวัดเลย
ตอนเช้านี่ได้คาราบาวแดงคนละขวดก็ลงมือทำงานเลยใช่ไหม แล้วก็สั่งอุปกรณ์มาให้ยังนี่
เขาบอกว่าทำอันนี้ให้เสร็จก่อน
ทำให้เสร็จก่อน
ครับ
ตามที่พูดกันใช่ไหม ทำให้เสร็จก่อนแล้วก็สั่งมาทีเดียว
เที่ยงแล้วบอก
เย้ เพิ่งจะ10 โมง
เหมือนมันกรวกเหรอ
อะไรท้องนะ กรวกไรเร็วแต่ FC เขาคอมเมนต์บอกว่ามันต้องยาวเกินมันต้องใส่เสา มันต้องไรนี่จานชูบอกว่าไม่ต้องครับนี่ ยันซะจนแข็งขนาดนี้แล้ว แข็งเหมือนกับเจ้าของนั่นแหละ
ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
เขาบอกว่า มันอ่อนต้องใส่เสาเขาคอมเมนต์มาเยอะเลยไอ้ให้ใส่เสานี่
โอ้ก็ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วบอก ถ้าใส่เสาเราจะยันอะไรถึงขนาดนี้ ฮะ หรือ ช่วยเข้าไป ช่วยเสาอ่ะ
ไปกัน คือยันไว้เฉยๆไม่ได้รับน้ำหนักอะไร
ใช่ไหม
ไว้ต้องช่วยเอาเป็น เสาผ่านไปแล้ว
เสาผ่านไปแล้วใช่ไหม เออวันนี้จันทร์เนาะ <laughs> เฮ้ย เสาผ่านไปแล้ววันนี้จันทร์ใช่ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ วันนี้ผมมาสายผมมาปุ๊บผมก็ถ่ายคลิปลงคลิปเลย นี่แจ๋วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ